Amako
สัพพังอปะราถังขมะขเมพันเต อุกาสะทวารตเยนะกตัง สัพพังอปะราถังขมะขเมพันเต อุกาสะขมามิพันเต ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ได้เคย คิด หรือกระทำการใดๆ อันเป็นการประมาท ประมาทพลาดพลั้ง ผิดพลาด ทางกาย วาจา ทางใจ ดูหมิ่น มิสมควรต่อพระรัตนตรัย ต่อพระมารดาพระบิดา และเทพเทวา ในสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล ต่อพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ จะด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี โดยรู้เท่าถึงการก็ดี โดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี โดยระลึกได้ก็ดี โดยระลึกไม่ได้ก็ดี จะกี่ภพกี่ชาติก็ดี
จะกี่ภพกี่ชาติก็ดี
ในชาตินี้
ในชาตินี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอกราบ
ขอกราบ
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อทุกๆพระองค์ท่าน
ต่อทุกๆพระองค์ท่าน
ขอทุกพระองค์ท่าน
ขอทุกพระองค์ท่าน
ได้โปรดประทาน
ได้โปรดประทาน
มหากรุณา
มหากรุณา
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ละเว้นโทษ
ละเว้นโทษ
งดโทษ
งดโทษ
หยุดและอดโทษ
หยุดและอดโทษ
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
เวลานี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
Amaka ขอให้เจ้าพ้นแล้วก็มีความสำเร็จ อุปสรรคใดๆ ทุกอย่างนะ วันนี้ การทำพิธีขมากรรม พระแม่ ยามนี้รับทราบ ตัวแทนแห่งพระองค์ ตัวแทนแห่งพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ทุกอย่างนะ รับรู้รับทราบ เปิดทางให้เจ้าก้าวพ้นนะชูบรากาเซนรากาบายาชูบรากาเซน